บอกซาร่าและแม่ให้อยู่ในอพาร์ตเมนต์ไว้นะ ส่วนตัวเองจะไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น และเมื่อเขาเดินไปได้ไม่นานก็พบว่ามีหมอกหนาออกมาจากพื้นดินที่ถล่มยุบลงไป และใครก็ตามที่สูดมันเข้าไปจะเสียชีวิตไปในทันที กลายเป็นว่าผู้คนต่างพากันวิ่งหนีเอาชีวิตรอด เพราะหมอกกำลังขยายตัวปกคลุมไปทั่วทั้งเมือง นั่นก็ทำให้แมทธิวต้องหันหลังวิ่งหนีสุดกำลัง เพื่อกลับไปหาครอบครัวของตัวเองทันที และเมื่อไปถึงก็พบว่าแอนนาที่อยู่ใกล้กับหน้าต่าง เขาจึงรีบลากตัวเธอออกห่างทันที ก่อนจะบอกกับภรรยาว่าอย่าสูดหายใจเอาหมอกเข้าไปนะ ส่วนซาร่าเขาบอกกับลูกสาวว่าจะต้องทิ้งเธอไว้ตรงนี้ก่อน อยู่ในแคปซูลเธอจะปลอดภัยดี แต่แมทธิวก็ได้สัญญาว่าจะกลับมาหาเธออย่างแน่นอน ขณะเดียวกันหมอกก็ยังคงลอยไปในอาคารอยู่เรื่อยๆ ทำให้แมทธิวและแอนนาต้องพากันวิ่งขึ้นไปชั้นบนจนกว่าพวกเขาจะอยู่ในโซนปลอดภัย และห้องชั้นบนสุดก็เป็นห้องของสองสามีภรรยาวัยชราอย่างลูเซียนและโคเลตที่อาศัยอยู่ พวกเขาก็ได้เปิดประตูให้แมทธิวและแอนนาให้เข้ามา จากนั้นแมทธิวก็ได้มองผ่านหน้าต่างออกไปก็พบว่าหมอกแสนอันตรายนี้ลอยขึ้นมาหยุดแค่ระดับก่อนจะถึงชั้นบริเวณหลังคา ส่วนทางด้านของแอนนาที่ติดต่อกลับไปหาทางซาร่าก็ยังได้คำตอบกลับมาว่าเธอยังปลอดภัยและสบายดีอยู่เพราะอยู่ในแคปซูลน่ะ เมื่อเริ่มตั้งสติได้ทุกคนก็ได้เดินออกมาที่นอกระเบียงเพื่อไปดูรอบๆเมืองที่ถูกปกคลุมเต็มไปด้วยหมอกพิษ แมทธิวและแอนนาก็ได้สงสัยว่ามันเป็นหมอกพิษหรือไม่และเกิดขึ้นมาได้อย่างไรกันนะ เพียงไม่นานทั้งสองก็ได้เห็นเฮลิคอปเตอร์สองลำที่บินผ่านไป ก่อนจะตัดสินใจกลับเข้าไปในห้องของลูเซียน ส่วนทางซาร่าก็ทำได้เพียงมองดูหมอกที่ลอยปกคลุมอยู่รอบๆตัวเธอ ส่วนแอนนาก็ได้ตรวจสอบแบตเตอรี่แคปซูลผ่านทางโทรศัพท์มือถือเพื่อเช็คว่ามันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่ามันยังพอเหลือใช้ ซึ่งซาร่าเองก็ยืนยันแบบนั้นเช่นกัน หมายความว่าเธอจะสามารถอยู่ในแคปซูลได้นานอีกสิบชั่วโมง ส่วนทางด้านของแมทธิวก็ได้หยิบเอากล้องส่องทางไกลออกไปที่ด้านนอกด้วย ก่อนจะปีนไปบนหลังคาใช้กล้องส่องเพื่อมองดูไปทั่วเมืองด้วยระยะที่ไกลมากขึ้น และดูเหมือนว่าหมอกนี้จะปกคลุมไปทั่วทุกพื้นที่ตามที่เขาเห็นจริงๆ หลังจากกลับมาก็พบว่าลูเซียนกำลังโทรติดต่อหาลูกชายที่อาศัยอยู่ห่างออกไปอยู่สองช่วงตึก แต่ก็ไม่มีสัญญาณอะไร ทันใดนั้นเองโคเลตที่มีปัญหาเรื่องความทรงจำก็ได้บอกสามีว่าถึงเวลาไปเยี่ยมลูกชายได้แล้ว เธอจำเรื่องอันตรายที่เกิดขึ้นเมื่อนานมานี้ไม่ได้ ส่วนแมทธิวก็ได้กลับเข้าไปพูดคุยกับแอนนาเกี่ยวกับแคปซูลของซาร่ากันต่อ ส่วนลูเซียนก็เดินไปค้นหาวิทยุรุ่นเก่าในตู้เสื้อผ้าและพยายามทำให้มันกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง ทันใดนั้นแมทธิวก็ได้เดินออกไปตรวจสอบหมอกที่อยู่บริเวณบันไดโดยการเอามือเข้าไปสัมผัสและนำมาพิสูจน์กลิ่น จึงกลับเข้าไปหาแอนนาตามเดิมและบอกกับเธอว่าจะกลับไปหาซาร่า แต่แอนนาก็เตือนสามีว่าเขาไม่สามารถจะกั้นหายใจได้นานขนาดนั้น แต่แมทธิวก็นึกขึ้นมาได้ว่าเพื่อนบ้านที่เขาเคยช่วยไว้ก่อนหน้านี้มีหน้ากากกับถังออกซิเจนอยู่ เขาพอจะกั้นหายใจได้นานพอจนไปถึงห้องของเขาเพื่อเอามันมาใช้ได้ทัน เพียงไม่นานแมทธิวก็ตัดสินใจปีนลงไปตามท่อเพื่อไปที่ห้องของเพื่อนบ้านเมื่อ